สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Ewavetarpar นะวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวบอสจระเข้นะทุกคนแล้วก็ เปิดกาชาเนาะวันนี้น่าจะได้ตั๋วกาชาแล้วนะทุกคนหากมีเสียงรบกวนประการใดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยก็โคลาโบตัวใหม่มาแล้วนะโคลาโบก็น่าจะเป็นเกิดใหม่ไปก็เป็นสลามไปซะแล้วนะถ้าจะไม่ผิด ก็จะมีตารางล็อกอินพิเศษด้วยนะทุกคนนะ ก็ต้องรอไปแหละ ในโคลาโบนี้น่าจะมีตัวเก่งอยู่นะทุกคนน่าจะมีตัวที่เราต้องการอยู่อย่างน้อย ตัวหนึ่งนะทุกคนก็น่าจะเป็นแท้งอะไร มิมุรุหรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าชื่ออะไรมิมุรุอะไรสักอย่าง ต้องไปอ่านก่อนเป็นอะไรอะ อีเวนต์ ตะลุยไปกับทุกคนได้รับมากกว่าชิอ เยอะกัน แล้วก็ อะไรนะ อะไรนะ รับอะไรนะเอาใหม่ดิ ได้รับเรนเจอร์ชีออนได้เยอะกันเถอะรับมากกว่า 450,000 ตัว500ก็เต็มแล้วนะ ไปลุยเหรอ โอ้โห my gosh โอเคน่าจะเยอะอยู่แหละ นี่ทุกคนเป็นตัวสลามตัวสีฟ้า อ่ะฮะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดกาชากันก่อนดีกว่าโอ้เขาแจกเยอะนะ แจกเยอะจังเลย มี2ตัวนะกบม่วง อ่ะฮะเปิดกล่องเงี้ย
ที่โรงงานแกะหอยในกรุงดอน
โอเคเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะไม่เสียเวลาไม่รีรออะไรทั้งสิ้น
เขานำหอยนางรมทั้งเปลือกที่ขูดคัดแล้วลงจากรถแล้วก็เริ่มการล้าง
อ่ะสุ่มเลยนะทุกคน นี่นะทุกคนเราต้องการตัวนี้นะ
ต่างจากหอยนางรมทั่วไปเท่าไหร่ครับ
ชื่อว่าอะไร ริมูรุอ่ะ
หอยที่แกะขึ้นมานี่มันต่างกันครับเนี่ย
ยกเลิกตามสูตร 1 2 3สูตรนี้อาจจะได้นะ สูตรนี้อาจจะได้แหละนะ ขอให้ได้เธอสาธุ
เขาต้องทำงานหลายอย่างตามลำพัง
ตัวนี้แบบเยอะมากเขาแจกได้บ้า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  โรบินฮูด
หอยนางรมตัวใหญ่และหนา
เขาเป็นหูดไงทุกคนเขาเป็นหูดเขาก็เลยมาผ่าหูดแย่
ส่งไปยังจุดแกะเปลือกด้วยระบบสาย
ไม่ใช่ ความเกลือก็ยังมัน
ในทันที
จบอยู่ที่เราอยู่ด้วย <laughs> นี่นะคนได้กบมาอีกแล้วล็อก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  ล็อกเดี๋ยวหาตัวที่จะปั้นก่อนแล้วกันนะ อ้าวอลิ
นี่คือถังที่มีการ
สหายเดี๋ยวนะ ล็อกก่อนล็อกก่อน
ที่นี่จะดูไม่ต่างจากหอยนางรมเท่าไหร่
ล็อกล็อกแล้วเราก็
แต่ต้องอาศัยความละเอียด
อลิสอลิส อลิสอยู่ไหนลูกอลิสอ๋อนี่ไงอยู่นี่
ไม่น้อย
<coughs> คนถ้าเสียงแหบหรืออะไรขออภัยนะ ตอนนี้เป็นไข้หนักมาก เดี๋ยวเราจะลอง ตีกิวเลตดูแล้วกันนะ
หอยก้างปลาที่คนกินทะเล
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวจระเข้อยู่โอเค
หรือเช่นดอก
ขอตัดไปตอน เอ้ย ไม่เอาดิ เราไปรีวิวกันเลยดีกว่า แล้วค่อยมาตีกิเลส โอเค รีวิวกันก่อน
พวกเธอใช้แรง
ก็คือเจ้าบอสจระเข้นี่มันก็จะแบบ
ในการทำงานนี้โดยไม่หยุดพักแม้แต่น้อยครับ
โหดอยู่นะ เรามาลองดูในด่าน
แม้จะรู้สึกเนื้อแล้วจะไม่ต่างกันมาก
324 กัน อ่าฮะ
แต่เนื้อหอยนางรมก็มี
บอสจระเข้คือเรา
และคุณค่าต่างกัน
ตอนนั้นทำคลิปนะทุกคนคือทำคลิปอยู่แล้วมันก็แบบอันนั้นน่ะทำคลิป
พิเศษ หลังเก็บ
อยู่นะทุกคนก็แบบประมาณว่า
แล้วก็จะนำหอยมาใส่กล่องแช่แข็งเพื่อคงความสดเอาไว้และใส่บรรจุภัณฑ์เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ทำคลิปอยู่ เอ้ยใช่ไหมวะทำคลิปอยู่ ประมาณว่า นานแล้ว โชคดีไง โชคดีเปิดได้ เราก็แบบ กำลังเก็บตัวทำให้ซัลลี่กลายเป็นร่างอันต้าเพื่อทำมาเป็น max อยู่ไง เห็นไหม ถ้าใครเข้าตอนหน้าเกมนี้ก็จะรู้แล้วว่าซัลลี่เรา max แล้วเนาะ เอาเพื่อนมาช่วย โอ้โห เนี่ยเห็นไหมทุกคนไพมอนถึงกับกระดินแล้วแบบ เลือดเหลือแค่นี้อ่ะ
ในแต่ละปีนั้นชาวประมงจะไปเก็บหอยนางรมคนละประมาณ3 กิโลกรัม
คือจระเข้มันใช้ได้นะทุกคนเราควรปั้น max ไหม ถ้าแนะนำให้ปั้น max ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะว่าเราควรจะปั้นจระเข้ max หรือเปล่า
แล้วนำมันมาเป็นดอก และติดตามจากเรืออย่างช้าๆ
เพราะตอนนี้เราก็กำลังหากลุ่มเราก็จะปั้นตัว max ตัวต่อไป หรือมีใครให้
เช้ามืดที่กำลังหอยอยู่
มีใครให้ปั้นเอ็ดเวิร์ด
เรือประมง
max ก็
เลยออกจากท่าจะไปเก็บหอยนางรม
แล้วแต่นะทุกคน ในทีมเรามีให้
แต่สีหน้าของกัปตันดูไม่สู้ดีครับ
มีนั่นใคร เก่งๆก็แนะนำหน่อยก็ได้นะ
อาจจะเกิดอะไรขึ้นกลางทะเลหรือไม่ก็เรืออาจจะเสียก็ได้
คือแบบ ใครเก่งๆก็แนะนำหน่อยว่าเราควรจะปั้นตัวไหน max ตัวต่อไปดีที่มันใช้งานได้ดีๆ
ฝนที่ตกลงมาทำให้คาดการอะไรไม่ได้
แล้วเราสามารถขึ้นไปทองหนึ่งได้ จะได้หาลูบี้มาเปิดให้ทุกคนดูนะ ก็คือขึ้นไปทองหนึ่งโอ้โห ตียับเลย จะตียับเลย เรามาดูการแพ้สักหน่อยดีกว่า เขามาตีเราแล้วเราชนะดูสักหน่อย เอ้ยเป็นไข้
เรืออยู่บนทะเลมาทั้งชีวิตแต่ทะเลก็ไม่อาจคาดเดาได้ครับ
<laughs> โอ้ตัวเขา hyper หมดเลยนะเนี่ย โอ้ แต่แทงเขาเอาตัวเก่ามาก
ไปแบบ
ไม่รู้ว่าเขากลับมาเล่นหรือเปล่า โอ้ไม่น่าว่ะ ไม่น่ากลับมาเล่นเท่าไหร่นะ อาจจะประมาณนานนิดหน่อยประมาณช่วง
แม้ฝนตามมาถึงแล้ว
5 หรือ6 ปีนะ
แต่ฝนกลับตกหนักขึ้นทุกที
5 ปีก่อนหรือมั้งเอ้ยไม่ใช่สิ
ทำเอาลูกเรือเริ่มหมดหวัง
ประมาณ5 ปี เพราะว่าเขามีบาวตัวตลกไม่งั้นเขาก็มานานแล้ว มันก็ยังมีตัวใหม่อยู่หรือเปล่า ไม่น่าเลยทำไมเขาแพ้ เพราะเขาใช้ตัวเก่า โอเค
แล้ววันนี้พวกเขาจะทำงานกันได้หรือไม่นะ
ใช้ตัวเก่า โอเค เราก็รู้แล้วล่ะ โอเคนะทุกคนก็สำหรับใครที่ แนะนำตัวอะไรมาให้อีเวฟปั้นนะอีเวฟก็จะลองดูว่ามัน work หรือเปล่านะทุกคนก็ นี่แหละสติของคนเป็นไข้ก็จะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะทุกคนไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า